ต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับ มาดูโนว์ฮาวนะครับ อันนี้เป็นโนว์ฮาวแบบ คือสมัยเด็กๆอ่ะ พ่อแม่เคยพาทำ
สมัยเด็ก
นี่อย่างเงี้ย จริงๆ เพราะว่าเราสมัยก่อนมันไม่มีเหล็กนะ เราก็ทำกันอย่างนี้นะฮะ ขึ้นไปเขานี่ก็เอาหินนะฮะ สามก้อนนะครับผม
สามก้อนเสา
สามก้อนเสา เพิ่นพาเฮ็ดแต่น้อยนะ เมื่อกี้ก็ดูอยู่นะว่าลุงเขาอ่ะจะเอาหินใส่รถไถมาทำไม มองแต่ไกลๆอยู่นะฮะ นี่ฮะ มาเห็นแล้วนะฮะ เป็นแบบว่า หินนี่มันเป็นหินแข็งนะ หินลูกรัง
เอามือทุบกระแตกหินนี่
อุ้ย
ลองเบิ้งบ่เชื่อ
<laughs> ลอง
ท้าพิสูจน์ เอาจริง
เฮ้ย ลอง
ดู เคยไปเห็นไหมเขา เวลาเขาไปออกรายการคาราเต้ลงอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเลย
อันนี้หินบ้านเชียงเด้อลุง เป็นสายเดียวเหรอหินบ้านเชียง
แต่คือเดียว
เออ หินแบบ
จะบ่มีบ้านเชียงมา
เขาเรียกอะไร
นี่เหรอ
คือแถวนี้นะ เขามีพระธาตุนะครับ ที่เขาจะเอาหินแบบลูกรังแบบนี้นะฮะ ที่เป็นอิฐบล็อกนะฮะ ไปสร้างเจดีย์นะฮะ เพราะอย่างพระธาตุที่หลายๆ ที่ในเขตนี้
ที่
ไม้นั่นแหละ
ไม้อะไรเนี่ย ไม้อะไร
นั่นแหละ ผมก็ว่าไม้นั่นแหละ
ไม้มะค่าแต้
<laughs> นั่นแหละ ผมคิดอยู่ เพราะมันเป็นด่างไง เออ มันเป็นด่างอ่ะ รู้เลย ไม้มะค่าแต้
ไม้มะค่าแต้
ไม้นั่นแหละ เออ ให้ลุงพูดนะ ผม
ได้ ไม้มะค่าแต้นะ
ใช่
เดี๋ยวติดไฟก่อนอีเบะ
โอ้ย ให้มันติดเนาะ
เออ
นั่นแหละ ติดถ่านแล้วมันก็ลุก
โพ่น ถ่านมันเจ้าบ่ลุก
บ่ มันติด ถ่านมันติดแล้ว ฟืนมัน
ฟืนมันลุกง่าย
ต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวใส่ไฟ เอาน้ำมาบัดนี้ ข้างหม้อใส่
ล้างหม้อ
เอาน้ำกิน เจ้ามาใส่ถังเราเออ แล้วต้มหมูละหม้อ
เอาไปล้าง
นี่หม้อเตาถ่าน
เอาไปล้างใส่หม้อบัดนี้
เตา
เอากี่นาที 8 นาที
ถ่านในนาทีห้า สูบเยี่ยมมากบ่
เอาหม้อไปตั้งก่อน จะเอาน้ำเทใส่
แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดดอก
ไหน
แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ด
ไหน
บอกสายบุญหวะ
จะแกล้งซะหน่อย ถ้างูเนี่ยผมวิ่งนะ
ที่จะตั้งต่ำๆเลย โอ้ย
ขอล้างก่อนได้ไหม
ลงล่างแล้ว เขาล้างเรียบร้อยแล้ว
ขอล้างจักหน่อยก่อน
หาปืนมาจุไฟเลย เบิ่งเอาเลย
ขอร้องก่อน
ดัง
หม้อไผ่อัน
ห้ามคว่ำเด้อ
บ่มีความบ่มีความ
มันมีความ
นอกจากเจ้าสิเตะเอิ้นเนาะเตะหม้อเด้อความแน่
ลุงพลรับประกันได้นะครับ
รับประกันแล้วลุง
โอ้
ย่านเขาเตะพื้นนั่นแหละ
คนเขาคิดปีนั้นก็เป็นคนหินมาทำนะ คนเขาคิด ทำก้อนเตานี่นะ กระทะใหญ่ลงเด้อ โอ้ย
ทำไมเลิกทำ ลงคลิปยัง
แถวนี้ห้างเอา
ลงแล้ว ยังไม่ทันเขา
ได้เบิดไม้เถียงเลยนะ
ผู้ใดโทรบอกแอดชิดห้าม บ่ต้องซื้อหม้อ ซื้อเขียงหรอก
โทรบอกเลยไม่ต้องเอา
โทรบอกป้าสา โทรบอกป้าแตนว่าบ่ต้องซื้อเตาแล้ว
แล้วต้มแบบนี้มันจะอร่อย
นี่แล้วก็ส่งภาพ ถ่ายภาพส่งไปให้เพิ่นเบิ่งว่าต้มแล้ว
เพราะมันได้เนื้องาน
เคี่ยวไปเรื่อยๆ
มันได้เนื้องาน มันได้
เอา ข้อยจะโทรส่งให้เพิ่น อ่ะ ข้อยจะถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งเลย
อันนั้นอารมณ์แบบ
ตอนนี้เราก็ต้มแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งให้แกดูเลย
เดี๋ยวนะลุง โอ้ ใช้ได้อีกเป็น 100 ปีนะเนี่ย
<laughs>
นี่เตาเนี่ย
ลุง ไอ้เตาก้อนนี้เอาไว้ปีหน้าด้วยนะ เอ้ย เกี่ยวข้าวเนาะ เออ เกี่ยวข้าว เออ เกี่ยวข้าว เออ
ถ้าเป็นคนโบราณเขาจะ
ชิดมันจะเบิ่งลาย
ขุดขึ้นมาเป็นคอกเป็นเหลี่ยม ไม้ตีเป็นเหลี่ยม ดินถมปรับให้มันสูง เพราะว่ามันต้องจุดเผาไฟตลอดไง ดินมันต้องแห้ง ถ้ามันติดพื้นดินมันชุ่มไง ความชื้นมันขึ้น
อ๋อ
ถ้ามันแห้งอยู่ตลอดเวลานะ ติดง่าย
ชิดบอกไปว่าหั่น
แปะใหม่นะ
เอา ได้เอาอะไรลงเคี่ยว
มันง่ายด้วยไง
นี่เป็น ถ้าสมัยก่อนแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือเอาหินก็ได้นะครับ เอา นี่เป็นหินลูกรังนะฮะ เป็นหินลูกรังนะฮะ มันก้อนนี้มันแข็งมากนะฮะ แอดก็วางเฉลี่ยน้ำหนักให้มันเสมอนะฮะ ตอนนี้ก็สุมไฟก่อนนะครับผม เพราะนี่คือลุงไปเอามาเองนะฮะ สามก้อนเนี่ย คือเราก็เห็นพ่อแม่ทำมาตั้งสมัยเด็กๆนะครับผม แล้วก็จำกันมานะฮะ ว่าเฮ้ย เป็นเก็ตลุงเมื่อเช้าลุงเก็ตไอเดียขึ้นมานะว่าเฮ้ย เอาหินมาทำนะครับ แบบว่าได้เตาแล้วนะฮะ เดี๋ยวลงคลิปนี้แล้วค่อยโทรหาแอดชิดนะครับ เดี๋ยวส่งรูปไปให้ดู ไม่ต้องซื้อ
นะ เอาก็ยังโชว์อยู่ว่ามันไป
ก็แค่คืนมัน
สุดทางเขียว
โทรบอกไอ้ชิดไม่ต้องซื้อเตาน่ะซื้อมาทำไม
เออ แม่น
เกะกะ ซื้อมาแป๊บเดียวก็แตกแล้ว เตานะมันข้างหนักบ่ได้
ไปอยู่ไสนะชิด จะถ่ายรูปไปให้ชิดเดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ นี่ทางหน้า
โอ้ มาเงาะกับงวยงามคือเขาว่าเถอะเนาะ เงาะบัดนี้ละแซ่บนะ
เออ
เออ
ส่งระบอกสิได้บ่ต้อง
มันหวาน
โอเค เจ้าส่งแล้ว แล้วไป ส่งรูปนำติล่ะ
ฮะ
ส่งรูปไปเขานำบ่
เรียบร้อย เรียบร้อย ตอนนี้ก็สุมแล้ว เพิ่นสิรับบ่ขนาดนั้นล่ะ มื้อเช้านี้รับแล้ว
คือบ่ใส่อีก
เพราะอันเอาเท่านั้นก่อน เอาห้องทองไปก่อน
โอ้ย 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 เบิ่งเร็วเถอะวะ
นี่หยัง
โอ้ย บ้านไหนใส่โฆษณาคนเบิ่งเป็นร้อยแล้วลืม
โอ้ ป้า อีน่ายนี่ก็ได้
ป้า ป้า
อีน่ายนี่ก็ได้ อีน่ายนี่นะฮะ โอ้ เอ้ย อ๋อ ป้า ไม่ได้ น้องเขาลงกันแล้วนะฮะ พอดีมาดูเตานะ โอ้ นี่ไหม คนละไม้คนละมือนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ รับบ่ บ่รับ ส่งให้เพิ่นละเตา
นางเล่มกล้าอีกแล้ว โอ้ย
ฮะ
หมวกก็บ่ใส่หน้า ไปเฮ็ดมาใหม่ โอ้
โอ้ย
ว่าไปทำศัลยกรรมมาใหม่ เออ นี่ไงหมวกเนี่ย หมวกไม่ดีนะ
เออ
ลืมหมวก ว่าไปเฮ็ดคิ้ว ไปเฮ็ดอันนั้นมา เอาหน้าไปตากแดดอีก โอ้ย บ่รักษาเลย อันนี้ก็ได้ แผนกรักษาเนี่ย แผนกคุ้มครองอัน
เดี๋ยวก็เสียเงินถิ่มไปซื้อ
วัตถุโบราณนี่ก็เบิ่งดีๆ เด้อ เห็นว่าก็ได้
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังและคลิปต่อๆ ไปนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาหม้อก๋วยเตี๋ยวลุงนะครับ สวัสดีครับ